เด็กฝึกงานใหม่ใช่ไหมเราอ่ะ พี่มีรายชื่อลูกค้าทั้งหมด 5 คนอยู่ในนี้โทร follow up ให้พี่หน่อย
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะคุณดู
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณดูดีทีมมีโปรพิเศษค่ะ ดีเลยค่ะ เดี๋ยวนัดคุยรายละเอียดนะคะ อ่านดูดีไม่ใช่บูธตลกนะเราเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแอนแอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณอนันต์ค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวจินส่งรายละเอียดมาให้นะคะ ค่ะใจเย็นๆลูกเอาใหม่ ลูกค้าคนต่อไปเป็นคนลูกครึ่งนะ ดูดีๆ อย่าผิดล่ะ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดี ค่ะ คุณสัมสน
Where you from? No, no, no. My name is Samson.
สวัสดีค่ะคุณแซมสันค่ะจินเองค่ะ เดี๋ยวลงนัดไว้ให้นะคะ ลงนัดไว้ให้พี่ด้วย เดี๋ยวเขาจะเข้ามาจองวันศุกร์ไม่ผิดซ้ำสามนะ ตั้งใจ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะคุณอีมอนใช่ไหมคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่มีนะคะคนชื่อนี้
สวัสดีค่ะ คุณเอ็มออนค่ะ จินจาก Capital Asset ค่ะ คนสุดท้ายสำคัญนะคะ ถ้าผิดอีกไม่ให้ผ่านโปรนะคะลูก ทำดีๆ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณ ใช่ไหมคะติดต่อมาจาก Capital Asset ค่ะมีโปรโมชั่นมานำเสนอค่ะ
ฮะพูดว่าอะไรนะครับ คุณครับ มันไม่ใช่แล้วพูดกับผมแบบนี้ได้ไงครับเนี่ย
พี่จิน ยาดมยาดม พี่จิน พี่จิน พี่จินเป็นไรอ่ะ